สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเขาก็จะพาทุกคนมาทำอีเวนต์นะคะ ก็คืออีเวนต์สีฟ้าอันนี้เลยวงกลมไว้ให้แล้วเป็นอันนี้เลยนะคะ ให้ทุกคนกดไปที่ข้างล่างขาวๆวงกลมมาให้อีกแล้วนะคะให้กดทำแบบทดสอบความปลอดภัยเลย อันนี้ทำตามข้อเท็จจริงได้เลยนะคะ เสียงยาว <laughs> ทำตามข้อเท็จจริงไปเลย โอเค สามารถทำตามข้อเท็จจริงได้เลยนะคะ เสียงเพลงอาจจะหายหน่อยนะ เพราะว่าก็อยากให้โฟกัสเสียงเนาะ เพราะว่า ตัวที่เราใช้อัดเสียงมันไม่ค่อยดี <laughs> อุ้ยเสียง <laughs> น่ากลัว โอเค สามารถทำต่อแบบเราก็ได้เลยสวยๆได้เลยนะสวยๆ ไม่ใช่สามารถทำได้เลยนะคะ แล้วมันก็น่าจะได้ชุด กีฬาสีหรือเปล่า ชุด ตำรวจเหรอ หรือว่าอะไรชุดทหารเรือป่ะไม่รู้จีใช่ไหม ทำต่อทำต่อ โอเค แล้วมันก็จะให้เลือกแบบนี้เลยนะคะ เราได้ชุดมาแล้วเราทำได้ 90% นะคะ ก็ กดเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าเน็ตบ้านไม่ค่อยดีเลย <laughs> กดเยอะมากเลยนะคะสำหรับใครที่เบื่อก็สามารถข้ามขั้นตอนการกดไปได้เลยนะ เพราะว่ามันก็กดเยอะ ทีเดียวเลยล่ะค่ะ โอเคได้รับแล้วหรือเปล่านะคะมันจะเข้าไปในคลังของขวัญนะคะ อันแรกน่าจะเป็นหมวกหรือเปล่า หมวกนะคะน่ารักนะ แล้วก็เป็น อันที่สองน่าจะเป็นผมใช่ไหม น่าจะใช่ อันที่สองน่าจะเป็นผมนะคะ เอ้ย อันที่สองเป็นชุดดิ พูดผิดนะคะ ก็รอไป โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูมูลค่าชุดกันนะคะ ก็ อย่างแรกให้ดูชุดก่อนนะ ชุด มูลค่า50เซมนะคะ แล้วก็หมวกมูลค่า50เซมเหมือนกันนะคะ รวมไอเทมทั้งหมดเนี่ย100เซมโดยจริงๆนะคะหูเยอะเยอะพอสมควรนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย